สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องกับครอบครัวค่ะ เราก็กำลังพากันออกเดินทางนะคะ ไปที่บ้านคุณย่าค่ะ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางจาก จากเมืองเฮลซิงบอยไปเมืองเออร์บูนะคะ ก็ประมาณ ห้าชั่วโมง หกชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะถึงกี่โมง แต่ป๊าป๊าบอกว่าน่าจะประมาณเที่ยงคืนนะคะ เพราะว่าเราต้องจอดแวะกินข้าวก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในตอนเช้า น้องก็ไปทำงานค่ะ น้องก็เลิกงานบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ กลับมาถึงบ้านน้องก็รีบอาบน้ำแต่งตัวค่ะ หลังจากที่ทำธุระเสร็จเรียบร้อยเราก็พากันออกเดินทางนะคะ ในระหว่างการเดินทางค่ะ เสียดายมากๆเลยค่ะ น้องไม่ได้ทำกับข้าวไว้กินระหว่างทางนะคะ ปกติในการเดินทางไกลของน้องค่ะ น้องก็จะทำทอดข้าวจี่หรือว่าหมูทอดนะคะ กินค่ะ แต่รอบนี้นะคะป๊าป๊าบอกว่าเธอไม่ต้องทำหรอก เดี๋ยวไงเราไปฝากท้องไว้ที่ร้านไอ้เบอร์เกอร์คิงแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย กินง่ายๆ น้องก็เลยถามป๊าป๊ากับน้องพอใจนะคะ คุณหิวมากไหม ทั้งสองคนก็บอกว่ายังไม่หิว เพราะว่าน้องก็เพิ่งกินข้าวมาจากที่ทำงานนะคะ แต่ก็เนาะมาครั้งนี้ค่ะ เราป๊าป๊าก็ยืมรถลูกชายมานะคะ เพื่อที่ว่าจะขนของจากบ้านคุณย่าค่ะ เพราะว่าแม่ป๊าป๊านะคะ ก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านพักคนชราค่ะ ดูค่ะทุกคน ไอ้น้ำนะคะ บ่อน้ำนะคะ อ่างน้ำมันก็จะเป็นน้ำแข็งค่ะ ดูค่ะ อันนี้คือเป็นน้ำแข็งนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถไปเล่นไอ้สเก็ตน้ำแข็งได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แข็งมาก เพราะว่าอากาศมันไม่ได้แบบว่าติดลบเยอะจนถึงต้องแบบว่าน้ำแข็งเกาะกันหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นประเทศสวีเดนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ใบไม้ก็ยังไม่ผลิออกมานะคะ ก็จะยังเห็นต้นไม้แห้ง ต้นไม้นอนหลับอยู่ค่ะ ค่ะ เราก็ใช้เวลาในการเดินทางนะคะ กว่าจะถึงที่ที่พักไอ้รถนะคะ แล้วก็กว่าจะถึงที่ที่จอดรถกินข้าวกัน แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ แล้วก็ชมวิวไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ บ้านเมืองของบ้านเรือนของคนสวีเดนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเข้าเขต น้องก็จำไม่ได้ค่ะว่าเมืองเมืองอะไรนะคะ ก็คือแบบใกล้จะถึงเออร์บูแล้วค่ะ ดูค่ะทุกคน ค่ะ หลังจากที่อากาศเริ่มมืดแล้วนะคะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วก็คือว่าป๊าป๊าก็จะจอดแวะกินข้าวก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะฝากท้องไว้กับแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนนะคะ มันก็จะไม่มีร้านค้าหรือร้านส้มตำ ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรข้างทางเหมือนเมืองไทยเรานะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าพวกฮอทดอก พวกแฮมเบอร์เกอร์ พวก เค เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ถามป๊าป๊านะคะว่า ป๊าป๊า ฉันไม่ค่อยเห็นร้าน เค เอฟ ซี เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ป๊าป๊าบอกว่ามันมีแต่ว่ามันก็อยู่อีกเมืองนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รอบนี้นะคะ เราก็ฝากท้องไว้กับเบอร์เกอร์คิงค่ะ ตอนนี้เราก็พากันเดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ พ่อกับลูกก็พากันมาเลือกเอาเมนูค่ะ บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ป๊าก็ถามน้องนะคะว่ามาม่าเธอจะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยบอกว่าเอาแบบง่ายๆแล้วกัน ฉันขอเป็นไก่ น้องก็เป็นกินเป็นไก่เบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็ป๊าป๊าก็จะกินแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยค่ะของน้องนะคะ อร่อยอยู่นะคะ แบบนานๆกินทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนน้องพอใจก็จะเป็นนักเก็ตไก่แล้วก็เฟรนช์ฟราย เราก็นั่งพักกันแป๊บหนึ่งนะคะ ป๊าป๊าก็ได้พักเอาแรงด้วยค่ะ มาค่ะทุกคน มากินกับครอบครัวน้องค่ะ แต่แปลกนะคะ เวลากินขนมปังเนี่ย น้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรากินไม่เยอะแต่เรารู้สึกอิ่มนานค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรากินอิ่มแล้วนะคะ เราก็พากันออกเดินทางต่อค่ะ อากาศก็มืดแล้วนะคะ บรรยากาศก็มืดแล้ว ทุกคนเห็นแสงข้างหน้าไหมคะ ตอนแรกน้องก็ถามป๊าป๊านะคะว่าป๊าป๊าแบบพูดแซวเล่นนะคะ แบบเขามีงานหมอลำเหรอ ทำไมมีไฟระยิบระยับแบบนั้น ป๊าป๊าบอกว่าไม่ใช่ที่รัก เธอโชคดีมาก เธอเห็นแสงเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราขับ เอ่อ เราขับรถมามันจะเข้าแบบว่าขึ้นเหนือขึ้นมาเรื่อยๆแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะเห็นลำแสงของไอ้แสงเหนือสวยงามมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราขับมาได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จอดแวะปั๊มค่ะ เพื่อที่เข้าห้องน้ำกันนะคะ น้องก็กินฮอทดอกค่ะ <laughs> น้องก็กินฮอทดอกต่อนะคะ เพราะว่ามันหนาวแล้วมันรู้สึกแบบเหมือนอยากมีอะไรเคี้ยวในปากอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็กินฮอทดอก ป๊าป๊าก็ซื้อน้ำโค้กอะนะคะ ดูค่ะ และนี่ก็ใกล้จะถึงไอ้บ้านแม่ป๊าป๊าแล้วนะคะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ ก็คือมันก็จะเป็นบ้านพักฤดูร้อนค่ะ ก็คือแบบว่าบ้านพักช่วงหน้าร้อนนะคะ มันก็จะอยู่บนเนินเขาค่ะทุกคน แบบว่าในช่วงหน้าร้อนนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ มันก็จะมีต้นไม้เขียวขจี แล้วก็มีดอกไม้นะคะ ประดับตามบ้านเรือนที่แบบว่ามันเกิดขึ้นตามข้างทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ขับเข้ามาในซอยแล้วนะคะ ก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ดูค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ บรรยากาศมันก็จะเป็นป่านะคะ ก็จะมีป่าไม้ มีต้นไม้ แล้วก็จะมีบ้านอยู่ข้างในประมาณสองหลังนะคะ ถ้าคนไม่เคยมาอย่าง อย่างน้อง น้องก็รู้สึกแบบกลัวๆอยู่นะคะ แต่ว่าที่นี่มันก็แบบปลอดภัยนะคะ ป๊าป๊าก็บอกก็ปลอดภัยไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วค่ะ บ้านก็อยู่ข้างหน้านี้เองนะคะ บ้านก็อยู่ฝั่งตรงซ้ายมือ ส่วนตรงข้างหน้าค่ะ ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ โรงจอดรถมันก็จะอยู่แบบอยู่ด้านล่างเนินอีกค่ะ ตรงข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือตัวบ้านแล้วก็เดินขึ้นบันไดไปอีกค่ะ ป๊าก็พักรถแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊าก็กำลังขนกระเป๋านะคะ เอาขึ้นไปเก็บบนบ้านค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องชายป๊าป๊าเขาก็มารอแล้วค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะมาพร้อมกันนะคะ แต่ว่าเขาคงออกก่อนป๊าป๊าเขาก็เลยแบบนั่งรถไฟมาก่อนค่ะ ป๊าป๊าก็รอน้องนะคะ เพราะว่ากว่าน้องจะเลิกงาน แต่ว่าขากลับเราก็จะกลับพร้อมกันค่ะ น้องชายป๊าป๊าก็จะกลับด้วยนะคะ เราก็เตรียมไอ้หม้อหุงข้าวแล้วก็แบบกับข้าวอาหารไทย เตรียมอาหารมาไว้ทำกินด้วยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศภายในบ้านค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัว ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ ก็จะมีดอกดาวเรืองค่ะ ก็จะประดับตกแต่งแบบออกโทนแบบ จะเข้าแบบว่าเทศกาลอีสเตอร์นะคะ ค่ะ เราก็จะพากันขึ้นไปนอนข้างบนนะคะ ภายในตัวบ้านค่ะ ก็จะมีห้องนอนสี่ห้องนะคะ แล้วก็ห้องซักผ้า ห้องออกกำลังกายค่ะ ส่วนข้างบนนะคะ ก็จะเป็นใน ในโซนส่วนรับห้องรับแขก แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะนั่งกินข้าว ดื่มกาแฟ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนโซฟารับแขกนะคะ มันก็จะกว้างมากๆเลยนะคะ น้องพอใจก็ไปรอที่ห้องแล้วค่ะ <laughs> ง่วงนอนมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย